สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกบอนสีกันนะคะ อันนี้จะเป็นดินใบก้ามปูนะคะ เราจะเอาดินใบก้ามปูใส่ก่อนนะคะ ใส่ประมาณนี้นะ แล้วเราก็จะมาเอาบอนสีนะคะ ที่เราผ่าชิ้นไว้นะคะ นี่ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ เราก็จะเอาต้นนี้ก่อนนะคะ ต้นนี้คือแข็งแรงมาก อันนี้จะเป็นนายจันหนวดเขี้ยวนะคะ ดูรากเขานะคะ เราดึงขึ้นมาได้เลยนะคะ ดึงขึ้นมาได้เลยนะ อันนี้คือนายจันหนวดเขี้ยวค่ะ แล้วเราก็มาลงกระถาง อันนี้คือน้องรากยาว เราก็เอาดินออกหน่อย ดินออกหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวรากน้องจะได้ไม่งอมากนะคะ นี่เราก็วางแบบนี้นะคะ วางแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาดินกบนะคะ เอาดินกบแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นใบก้ามปูนะคะ ผสมดินนิดนึงนะคะ ก็คือใบก้ามปู3ส่วน แล้วก็ดิน1ส่วนนะคะ เราไม่ต้องกดเลยนะคะ เราปลูกแบบนี้แล้วเราก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ อันนี้ก็เป็นการเสร็จ